มาเด้อจ้า สู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้กินตำถาดค่ะ ตำถาดซั่วค่ะ ตำซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆ ค่ะ ทุกคนค่ะ ตำถาด ตำซั่วข้าวปุ้นค่ะ มาเด้อ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บนัวค่ะ แซ่บนัว สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พบกับหน่อยจร้าพานัว Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ตำซั่วกุ้งสุกคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ ตำใส่หน่อไม้ค่ะ จะเป็นหน่อไม้ต้มค่ะ น้ำลายแตก ผักเคียงๆ ก็จะเป็นผักบุ้งแดงค่ะ ทุกคนค่ะ ผักบุ้งแดง แคบหมูค่ะ แล้วก็จะเป็นยอดกระถิน ยอดกระเฉดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือยอดกระถินเนาะ บ้านเฮาเอิ้นยอดกระถินค่ะ ทุกคนค่ะ ค่ะ หน่อไม้ต้ม ผักกาดกะหล่ำ เป็นผักชีลาว แล้วก็แตงนิดหน่อยหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะ ตำซั่วค่ะ ตำซั่วกุ้ง ตำซั่วกุ้งลวก มื้อนี้ขาดสะตอค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าโรยเม็ดกระถินไปหน่อยหนึ่งค่ะ ซดน้ำ มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้ทุกคนอยู่ไกลอยู่ไกล กินตำซั่วนำกันค่ะ แคบหมู ผักกาดขาว กะหล่ำค่ะ แซ่บนัวค่ะ ผักบุ้งกรอบกรอบ หน่อไม้ต้ม เลิกงาน เลิกงานเด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกห่ำ ฝนตกริน ฝนตกแฮงเติบค่ะทุกคนค่ะ ผักชี ผักชีลาว หอม แตงกวา หอม หอมผักชีลาวค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนัวแฮง ตำใส่หน่อไม้ต้มค่ะ หน่อไม้สดค่ะ ต้มหน่อไม้สดใส่ หน่อไม้ที่เขาเจ้าแบบว่า เขาเอิ้นหน่อไม้หยัง หน่อไม้ถุงเนาะค่ะเนาะ แซ่บ หน่อไม้ เอิ้นบ่ถูก หน่อไม้สดค่ะ ที่เขาเจ้า เขาเอิ้นหน่อไม้ถุงเนาะค่ะ จ้ะ หน่อไม้ถุง แซ่บแฮงค่ะ กินบ่เคยเบื่อค่ะ ตำบักหุ่ง ตำซั่ว กินได้ตลอด สำหรับหน่อยเนาะ แต่ว่าคนอื่นก็บ่รู้คือกัน เส้นมันบ่ค่อยอันนี้เนาะ หยุมเอาค่ะ แซ่บ แซ่บนัวแฮงค่ะทุกคนค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้หน่อยจร้าก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้กับหน่อยจร้าพานัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ